มาเจอเธอคนนี้ก็สะดุดใจ มองอะไรตรงไหนใช่หมดเลยเพียงแต่ยืนเฉยๆก็เอี่ยมอ่องอรไทย
เฮ้ย สนุกที่นี่มีการ์ตูนให้อ่านด้วย
เอ้า
อุ้ย
คุณกะทิ ทำอะไรอะเราอะ
เอา
ฮะ
ฉันอยู่ที่มงคลออโต้เซอร์วิส
เอ้า
ฉันก็ต้องเอารถมาใช้บริการ
เอ้า
ตรวจตรอต่อภาษีพรบสิ
ไม่ชงไม่ชวนฉันโทรไปก็ไม่รับนะ
มัวแต่อ่านขายหัวเราะ
อ๋อเหรอ
โอ้ที่นี่เขามีนะที่อื่นไม่มีนะ
พระเจ้าจริงเหรอ
จริงจริงก็ฉันมากี่ครั้งฉันก็มานั่งอ่านขายหัวเราะเนี่ย
อ่ะ เหรอ
ใช่สนุกมากเลยตัวมาทำอะไร
เหรอ อืมก็ภาษีฉันขาดสิจะชวนมาซะหน่อยเนี่ยเหงาเลยเนี่ย
เอาก็เธอแนะนำฉันไว้เยอะ
เหรอ
ฉันก็เลยมาเองก็ได้ไม่ต้องชวนไม่ต้องรอ
อืมเด็กนี่เก่งใหญ่แล้วติดต่อเรียบร้อยปะล่ะ
ละ เรียบร้อยแล้วรถฉันนะเนี่ยเมื่อกี้เขาเอาเข้าไปตรวจตรงเนี้ย
เรียบร้อยเหรอ อืม เหรอ
อุ้ยมานั่งรอในห้องนี้นะสามารถดูได้เลยว่ารถเราอ่ะเขาตรวจอะไรให้บ้าง
เหรอ ว้าวดีจัง
แล้วส่วนห้องรับรอง3นะ
อืม
กาแฟมีน้ำดื่มมี
อืม เหรอ
แอร์ก็เย็นเนี่ยฉันถึงต้องใส่เสื้อกันหนาวดีไม่คลุมหัว
อืม ฉันชอบห้องนี้อะว่าแบบเปล่าเปลี่ยวใจ
พอไปหัวใจเงียบ
อืมแต่ว่าที่นี่เขามีห้องเยอะจริงนะ
หรอเดี๋ยวแป๊บนึงใจเย็น
ใช่ ว่า
โทรศัพท์สายเข้า
อ๋อสายเข้า
สวัสดีค่ะกะทิค่ะ โอ้แม่เจ้าค่ะอ๋อ
อย่าบอกนะว่าเสร็จแล้ว
รถฉันเสร็จแล้วไวมากเลยงั้นเดี๋ยวพี่กะทิไปจ่ายเงินข้างหน้านะคะได้เลยรอแป๊บนะพอดีเจอเพื่อนเพื่อนก็มาใช้บริการเหมือนกัน
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวพี่กะทิไปข้างหน้านะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าว แล้วของเธอที่ตอนนั้นน่ะมีปัญหาประกันต่อหรือยังล่ะ
เรียบร้อยหมดแล้ว
อือหือจบไหม
จบ ตอนนี้สบายใจแล้ว
สบายใจนะเขาแนะนำดีไหมอ่ะเป็นไง
เขาจะให้รายละเอียดเราดีมากเนาะน้องๆหน้าร้านก็น่ารักยิ้มแย้มแจ่มใสเลยค่ะ
อืม บอกแล้วว่าที่เนี่ยสุดยอด
แล้วเธอมาทำอะไรบ้างวันนี้
ก็นี่ไงสีฉันขาดฉันก็ต้องรีบมาสิ
อ๋อเหรอ
ฉันไม่ใช่แบบเธอนะอื
ก็
ม
คนเราอ่ะมันก็มีหลงหลงลืมลืมกันบ้างจำแต่ชื่อผู้ชาย
ฮะ
จำแต่ชื่อผู้ชายวันหมดประกันพงประกันภัยลืม
อ๋อเนอะ
เยอะ
เยอะอืม
นั้นเดี๋ยวเธอก็รอต่อไปนะเดี๋ยวฉันจะไปจ่ายเงินละ
แหม เราช่วยฉันหน่อยสิ
ก็เดี๋ยวฉันไปจ่ายเงินก่อนเดี๋ยวฉันกลับมาหาละกัน
อืม
เธอไปนั่งรอก่อนเดี๋ยวน้องเขารอนานคิวคนอื่นก็เยอะฉันไปจ่ายเงินแป๊บนึงนะ
อืม อ๋อ รีบรีบรีบไปหาน้องนะ
จ้ะ
แต่ประกันเรียบร้อยแล้วนะ
เรียบร้อยไม่ต้องกลัว
เออชั้นอะไรชั้นอะไร
ชั้นหนึ่ง
เหรอคิดว่าชั้นเจ็ด
สวรรค์นั้น
<laughs> เออรีบรีบไปเดี๋ยวน้องก็รอโอเคจ้า
หมูนั่งรอก่อนนะเดี๋ยวเรามาหาเราไปจ่ายตังค์แป๊บนึงนะโอเค
โอเค โย
โย โอเคแล้วเดี๋ยวเรามาหานะ
ไวๆนะจ๊ะ
จ้า
ที่นี่เขาทำรวดเร็วอยู่แล้วล่ะเธอ
พี่กะทิค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะพอดีพี่จะมาจ่ายเงินค่าบริการนะคะ
ครับ
พี่มีตรวจตรอต่อภาษีพรบเนาะ
845 บาท
845 บาทเห็นไหมอุ้ยไม่มีเงินสดทำไงดีอะ
สแกนได้ครับสแกนได้ครับใช่ครับ
สแกนได้ใช่ไหมคะแล้วบัตรเครดิตได้ไหม
รูดบัตรก็ได้ครับจะมี 3%นะครับ
โอ้ เยี่ยมเหรองั้นพี่สแกนดีกว่า
ครับสแกนได้เลย
3%ไม่เสียหรอก ตามนี้เลยนะคะหรือว่าตรงนี้
ครับเดี๋ยวสแกนแล้วมันจะขึ้นยอดเองครับสแกนได้เลย
อ๋อได้ค่ะ โอเคเรียบร้อย
ครับโอเคครับไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวตอนมารับเอาใบเสร็จมาด้วยนะครับ
อะไรเงี้ย
มารับตอนไหนอะคะ
มารับได้วันอังคารนะ
ตอนไหนก็ได้เหรอคะแล้วถ้าเกิดพี่ไม่สะดวกมารับเนี่ยมีไปส่งให้ได้ไหมหรือส่ง
มีส่ง EMS นะ60 บาทนะครับ
60 บาทค่าส่ง
ใช่ครับ
โอ้ที่นี่บริการดีจังเลยอะโอเคโอเค ขอบพระคุณมากค่ะคุณป๋องค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ฉันเสร็จแล้วหมู
เอ้า
ทำอะไรอ่ะ
ทำไมเร็วจังอะตบมือพี่ไม่หายเห็นเลยเนี่ย
ว้ายตายแล้วเธอไม่ใช่ไข่หัวอ่านไข่หัวเราะเหรอ
แหม ใช่ใช่ใช่ดีมากเลยอ่ะตรงเนี้ย
ฉันบอกแล้วว่า
ถึงแม้ฉันจะเกิดไม่ทันนะแต่ว่า
ดีแล้วว่า
ใช่ มันแบบผ่อนคลายอ่ะทีเนี้ย
เกิดไม่ทัน ดีแล้วฉันบอกมากที่เนี่ยมันมีอะไรให้เราอ่านขายหัวเราะมีที่ไหนที่บ้านฉันไม่รู้ว่าจะขโมยทั้งสองเล่มเนี่ย
เป็นไงเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
เหรอเมื่อกี้เห็นบอกว่าไม่ได้เอาตังค์มาไม่ได้เอาตังค์มาเลย
จ้ะ โอ้ยฉันก็
นะ
สแกนไง
สแกนใช่ไหม
บัตรเครดิตก็ได้แต่เขาคิด3%เราก็เลยว่า 3%ก็เยอะเก็บไว้ก่อน่
แหม เหรอ ใช ซื้อความสะดวกสบายเนอะทีนี้ฉันก็สแกนตลอดแหละทีนี้
ใช่ เห็นแล้วนะ แอร์ก็เย็นเสร็จแล้วก็เลยไม่อยากกลับอยากนอนเล่นก่อนเนาะ
อืม ใช
อ่ะแล้วเธอเสร็จหรือยังอะทำงานหรือยังรถได้ดูรถตัวเองไหมอะ
่ เอ้า มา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 นี่โอเค52อ๋อฮัลโหลฮัลโหล
อืม อื
อ่ะ
ม
นี่ว่าไงครับเสร็จแล้วเหรอพระเจ้าเร็วกว่าที่คิดนะ เหรอ ดูดิตดเพื่อนยังไม่หายเหม็นเลยเสร็จแล้ว โอ้เล่นจะมีแซวเล่นโอเคเดี๋ยวไปนะจ๊ะโอเคจ้า
คุณหมูเดี๋ยวก่อนก่อนไปจ่ายตังค์อ่ะ
ว่า ทำไม
คุยกันก่อน
ว่า
เดี๋ยวจ่ายเงินเสร็จแล้วเราไปร้านลาตีน้อยกัน
เหรอ
เออที่ตีน้อยหรือว่าจะไปกินชาบู
ใช่ ใช
ห่รือจะไปกินหมูหม้อเทศ
ที่เนี่ยดีจริงๆเลยอ่ะโอเคโอเคเดี๋ยว
ไปจ่ายตังค์แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันตรงหน้าตีน้อยนะเดี๋ยวฉันจองคิวไว้
ได้ อืม ยืมสัก700สิจ่ายตังค์
ไปไปไป
โอเคโอเคหมอไป
เดี๋ยวกินเสร็จแล้วก็วิ่งหนีออกมาเป็นไรเวลาไม่มีตังค์บอกฉันบอกเออ
นะ อืมไป
คนเดินดินคนนี้มันมีดีอยู่ตรงไหน